วันนี้วันนี้ของจริงแล้วเนี่ยจริงนะหรือไม่มีนานอ่ะแต่ปิดเร็วจัดอ่ะลองเทสกันก่อนไหมล่ะมาเลยมาเลยมาเหมือนเดิมจริงว่ะแบงกว่าแบงค์ป เธอคงเจ็บที่เขาไม่แค่และไม่เคยมาดูมาและก็ก็ใจว่ามันไม่แตะกับเธอใช่ไหมต่อให้เธอน้นมีน้ำตาก็ไม่ช่วยให้ดีขึ้นมาหากว่าเธอเพอมีเวลาดื่มลล่นสักแก้วก่อนไปทุกทุกครั้งที่เธอทะเลาะก,กับเขาและเธอก็มาเคาะหน้าประตูในายามวิการเต็มไปได้วยน้ำตา เธอคงต้องการแค่ทีระบายสักคนที่ฟังเธอสาทียายและไม่ว่าเหมือนจะดีหรือร้ฉันพร้อมจะรับฟังปล่อยให้เครื่องสงัอมอมางเหมือนปืนยดน้ำตาฉันให้คำสัญญาจะนั่งเป็นเพื่อนเธอคนที่มีรักจริงสักวันคงได้เจออย่ากลัวไปเลยนะเธอเพราะฉันไม่ไปไหนเธอคงเจ็บที่เขาไม่แค่ ไม่เคยมาดูมันแล้วก็เข้าใจว่ามันไม่แฟร์กับเธอใช่ไหม,มต่อยเธอน่ะมีน้ำตาก็ไม่ช่วยให้ดีขึ้นมาพา,าเธอเพื่อมีเวลาเติมลินสักแก้วก่อนไปเธอค่อยค่อยริน slow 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 slow, slow. ช้าช้านะ่ะค่อยค่อยเติม slow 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 slow, slow. ค่อยค่อยรินไอ้แก้ว slow, slow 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 ฉันจะนั่งเป็นเพื่อน เด้กลีวเลไดกม่ว่าอะไรก็ตามที่ทำให้เธอต้องเป็นกังวลก็เพียงแค่ปล่อยไปเล่นสักหน่อยไหมเพียงแค่นิดหน่อยแต่อย่าปล่อยไปก็แค่ป,ปล่อยใจแม้ว่าจะต้องลมสกสักกิจความกันรู้กันู่นะไม่ต้องคอยใคร yeah ไม่ต้องไปน้อยใจเพียงแค่เล่าสู่กันฟังจะคิดทำไมให้มากมายเพราะว่าถึงวันตายเขาก็แยกกันฟ้าเครื่องสึมอ่างมืนเพื้อนหยดน้ำตาฉันให้คำสัญญาจะนั่งเป็นเพื่อนเธอคนที่มีรักจริงสักวันคงได้เจออย่ากลัวไปเลยนะเธอ เพราะฉันไม่ไปไหนเธอคงเจ็บที่เขาไม่แคร์และไม่เคยมาดูมันแล้วก็เข้าใจว่ามันไม่แฟร์กับเธอใช่ไหมต่อให้เธอน้ำมีน้ำตาก็ไม่ช่วยให้ดีขึ้นมาหากว่าเธอเพราะมีเวลาดื่มลล่นสักแก้วก่อนไปเธอค่อยค่อยล i n s e slow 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 slow, slow ช้าช้านะค่อยค่อยเติม slow All I do is make you smile Real. Every time you with him like Kang am Yin All I do is make you frown All I wanna do is play your round. All I gotta do is stay around To be there and listen whenever you miss เธอทุ่มเจ็บ <Yeah. S 2> ที่เขาไม่แคร์และไม่เคยมาดูมันแล้ก็เข้าใจว่ามันไม่ตากับเธอใช่ไหมต่อให้เธอน่ะมีน้ำตาก็ไม่ช่วยให้ดีขึ้นมาหากว่าเธอเพอมีเวลาเติมลินสกแก้วก่อนไปเธอค่อยค่อยริน s l o ล slow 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 ช้าช้านะค่อยค่อยเติม s l o ล slow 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 ค่อยค่อยวินดีแก้ว s l o ล slow slow slow, slow, slow. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không